สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่งาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับเมืองทองธานี วันนี้นะครับอยู่กับบูธ AION นะครับหรือว่า GAC AION Car Thailand นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ Premium นะครับมีการปรับราคาลงจากเดิมอ่า เก้าแสนกว่าบาทนะครับก็ปรับมาประมาณ สี่ห้าหมื่นนะครับแล้วก็เปิดตัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ Y Plus สี่หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวเราไปชมทั้งสองตัวกันเลยนะครับว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรกันบ้างนะครับกับราคาที่เขาเปิดมาเดี๋ยวไปดูกันเลยครับโทษนะครับคุณพี่ครับพอจะให้รายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ ความต่างระหว่างตัว สี่หนึ่งศูนย์ Y Plus นะครับแล้วก็ตัว สี่เก้าศูนย์ Y Plus ได้ไหมครับ
สี่หนึ่งศูนย์ Y Plus ก็
ใช่
ก็ไอตัวมันเป็นตัวพรีเมียมหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น
ถ้าพรีเมียมหมดเลยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ
เหมือนกันหมดเลย
ใช่ มันต่างแค่ว่าเครื่องมันต่างแค่ตัวแบตเตอรี่จากว่าเอ่อวิ่งได้
แต่ ความจุ
สี่ร้อยเก้าสิบกับแค่สี่ร้อย
กับ
สี่ร้อยสิบ
อ๋อเท่ากับว่าเท่ากับว่าทั้งสองตัวเนี่ย ความต่างของเขานี่คือต่างกันแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวแต่ว่าราคาต่างกันเกือบแสนถูกต้องไหมครับ
ราคามันตอนนี้เขาปรับลงมาตัว สี่เก้าศูนย์เอ่อแต่เหลืออยู่ที่ เก้าสี่เก้า เก้าร้อย
อ๋อก็คือหมายถึงว่าถ้าเป็นตัว สี่เก้าศูนย์ Y Plus ตัวพรีเมียม
ครับ
อ่าสี่เก้าศูนย์เนี่ยนะฮะคือปรับราคาเดิมเนี่ย
จากเก้าเก้าห้าเก้าร้อย
เดิม จากเดิมเก้าเก้าห้าเหลือแค่
สี่เก้า
เหลือแค่เก้าสี่ห้า
เก้าเก้าสี่เก้าห้าร้อย
เก้าสี่เก้าห้าร้อยโอ้โหเรียกว่า
เก้าสี่เก้าเก้าร้อยผู้ผิด
เก้าสี่เก้า
เก้าร้อย
เก้าร้อยเรียกว่าปรับลงมา
ประมาณประมาณห้าหมื่น
ประมาณห้าหมื่น
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นตัวจะเป็นตัว สี่หนึ่งศูนย์เนี่ยจะเลิกจะเปิดตัวอยู่ที่ แปดห้าเก้า เก้าร้อย
โอ้โหถือว่า
ซึ่งมันเป็นมันเป็นเลนส์ลักษณะนี้คือว่าลักษณะการใช้งานคือว่าถ้าเกิดว่าเอ่อลูกค้าเลือกที่จะเน้นไปวิ่งต่างจังหวัดไกลๆอะครับก็คือต้องดูเป็น สี่เก้าศูนย์ ครับเพราะว่าถ้าเกิดออกเป็นโซนแบบอย่างเอ่อไปเขาใหญ่ไปหัวหินอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าคือแบบวิ่งรวดเดียวเงี้ยเอ่อไม่ต้องพูดเรื่องการชาร์จหรือการอะไร แต่ถ้าเกิดตัว สี่หนึ่งศูนย์เนี่ยอาจจะต้องแบบว่าเหมือนว่าถ้าเกิดเจอรถติดหรือเจออะไรเงี้ยมันจะเป็นลักษณะว่าคือมันอาจจะไม่เพียงพอต้องไปหาการการชาร์จระหว่างทาง คือถ้าเป็นถ้าพูดง่ายว่าเกิดถ้าเป็นตัว สี่หนึ่งศูนย์เนี่ยคือจะเป็นลักษณะคือเน้นวิ่งในเมืองเป็นหลัก
เน้นวิ่งในเมืองเป็นหลัก
ใช่เพราะว่ามันเป็นลักษณะคือ option เรื่องแบบเรื่อง adaptive cruise control
ครับ
จุดหนึ่งจุดหนึ่งนิ่งอะไรมันมีมาหมดเลย
ครับผม
มันมีเหมือนกับตัวตัว สี่เก้าศูนย์ทุกประการ
เรียกว่าความต่างระหว่างตัว Y Plus สี่เก้าศูนย์ Premium กับ Y Plus สี่หนึ่งศูนย์ Premium เนี่ย ต่างกันแค่ระยะทางในการใช้งานถูกต้องไหมครับพี่ตอนหนึ่งชาร์จเนาะ
ใช่ครับ
สี่หนึ่งศูนย์กับสี่เก้าศูนย์อ่าราคาความต่างของราคาเนี่ยมันอยู่ประมาณเรียกว่าประมาณ หนึ่งแสน บาทกลมๆ
โดยประมาณ
โดยประมาณเนาะเรียกว่าใครที่มองหาหรือว่าสนใจก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่
นะครับก็คือที่ตอนก่อนหน้านี้นะต้องเรียนว่าผมเข้าใจว่าเขาอาจจะออปชั่นตัวรถต่างๆเนี่ยอาจจะหายไปอ่าเพราะว่าราคามันหายไปเยอะใช่ไหมครับคุณพี่เกือบแสน นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่ว่า
คืออันนี้มันเหมือนลักษณะว่าเราเอามาเพื่อเหมือนแบบมาเป็นแบบทางเลือกให้กับคู่แข่งครับ
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดสมมติเพราะว่าเพราะว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะ โนของรถครับตัวตัวเอ่อเขาเรียกตัว segment ของรถครับมันมันมันเทียบเท่ากับเหมือนพวก บี วาย ดี เอ่อตัวเอ่อออโต้สามเลย
ไอ้นี่
เพียงแต่ต่างนั่นก็คือ เอ่อระยะในการวิ่ง
อ๋อครับ
ซึ่งแล้วราคาราคา ที่ถ้าเกิดใน segment นี้คือรถเนี่ยถ้าเกิดความกว้างภายในเราจะกว้างสุดใน segment นี้ครับแล้วก็ถ้าในราคา range ประมาณนี้ครับ
แปดแสนกว่าบาท
อ่าเราจะวิ่งได้ไกลสิ
อ๋อเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับค่ายอื่นแบรนด์อื่นอาจจะน้อยกว่านี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
รับบนราคานี้ด้วย
ใช่ครับ
คือเรียกว่าราคาจัดมาค่อนข้างคุ้มกับราคาใหม่ของตัว ทั้งตัว สี่เก้าศูนย์ Y Plus ก็ดีนะครับรวมไปถึงตัวเปิดใหม่ที่เป็น สี่หนึ่งศูนย์ Y Plus
ใช่
ใช่ไหมครับโอ้โหถือว่าคุ้มนะครับ
สำหรับหนึ่งศูนย์นี่คือเหมือนประมาณเน้นวิ่งในเมืองเป็นหลักเพราะว่ามันระยะในการวิ่งมันมันน้อยลง
อ๋อครับผม
ใช่
ครับก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่มองหารู้สนใจนะครับแบรนด์ของ AION Car Thailand เลยครับ ก็ลองเข้ามาดูได้ครับรับชมได้ที่บูธ GAC AION Car Thailand นะครับก็ลองมาเลือกดูนะมีหลายตัวมากๆนะครับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทางคุณพี่มากๆนะครับนะครับที่ให้ข้อมูลเนาะโอเคครับถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อกันกับตัวอื่นๆนะครับของ แบรนด์นี้กันนะครับว่ามันมีตัวไหนอีกนะครับที่น่าสนใจบ้างครับ ขอบคุณ